ปุริมาทิสังราชาตตระโทปสาสติคันธพานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโอธมานามะปลาอิติมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ ทักขินัญญริสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวสมานามะปลาอิติมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ ปัจฉิมันยติสังราชาวิรูปโควสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวสมานา มหปลาอิติมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ อุตรัญญติสังราชากุเวโรตัปปสาสติยคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวสมานามหปลาติมันโตทุติมันโต วันวันโตยสติโนโมธมานาทังสุ ปุริมาทิสังทตัลลโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคโกเวโรตรังทิสัง จัตตารโอติมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทันลมานาทังสุ สักขีกามีจรูปีคิริสิขรตติจันตริเควิมาเน ทีเประเทจคามีตรวนะกหเนเคหะวัทุมิเคเต อุมาจายันตุเทวาชละทละวิสมยขะคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวะนกาโลอยัมภทันตาธรรมสวะนกาโลอยัมภทันตา ธรรมสวะนกาโลอยัมภทันตา